รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียรักคนเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำใจเพราะยังไงเขาก็คือเมีย รักเมียอย่าขี้เหล้าถ้าเมียเหงาเราจะเสีย รักเมียอย่าอ่อนเพลียคนรักเมีย
เสียงดังๆครับเสียงดังๆ
รักเมียอย่าเที่ยวดึกมันจะขึ้นผิดสำแดงรักเมียอย่ารุนแรงค่อยๆแซงอย่าขับไว รักเมียต้องยอมเมียเพราะว่าเมียไม่ยอมใคร รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
เออ
รักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใคร
เออ
หน้าเกินช้ำใดจงจำไว้พระอยากมีเมีย
เย้ ผ่านไหมครับผ่านไหมครับ
ผ่านบอไม่ได้ผ่านบอ
ผ่านบ่ผ่านบ่
ให้โอ้ย ผ่านบอผ่านเลยครับ
ยังค่ะ ยังไม่ผ่านค่ะยังไม่ยอมค่ะยังไม่ยอม
ให้ทำอะไรอีกนะ
ขออีกได้ไหมคะ
ว้าย
โอ้ยเอาเมืองมาสิเอาเมืองมาสิเอาเมืองมาสิ
เอา
เราเอาแบบว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆไปเลยเอาเป็นช้างคู่ไปเลยนะ เรียบร้อยผ่านแล้วด่านที่หนึ่งต่อไปด่านที่สอง
ด่านที่สองแต่เปลี่ยนเขียนเลข5เฉยๆนะครับความจริงมันเป็นเลข2ครับด่านที่สองด่านที่สอง
ด่านที่สองเหรอครับเนี่ย
ด่านที่สองครับอันนี้เลข2เข้าใจตรงกันครับเลข2 เลข2ด่าน2จะให้เจ้าบ่าวทำอะไรครับผม
เอาเรียนเชิญ
จะให้ทายค่ะว่าไหนคือดวงตาของเจ้าสาว
เงือ อันไหนคือดวงตาของเจ้าสาวนี
อันไหนดวงตาของเจ้าสาวพาเดิน
่ พอเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องจ้องตากันไง
ต้องบอกหรือว่าชี้
ชี้เลยค่ะ ถูกไหมคะ ใช่ไหมครับ
มั่นใจ
สังเกตยังไงครับว่าเป็นตาเจ้าสาวครับผม
ตาผมมองเขาทุกวัน
บู ถูกไหมครับถูกไหมครับถูกต้องเสียงตบมือนะครับ
เป็นนาทีการอะไรต้องตากันตลอด เจ้าบ่าวชุดวันนี้ผ่านโอเคต้องเป็นที่ประทับใจ
ผ่านค่ะ สุดยอด
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ว้า
ด่านต่อไป
ด่านแรกให้ทายดวงตา ด่านนี้ให้ทายอะไรครับผม
ให้ทายอะไรครับ
ให้ทายริมฝีปากค่ะ
นี่ อันใดปักเอาชูขึ้นสูงๆให้ด้านหลังดูด้วยครับชูขึ้นสูงๆให้ ด้านหลังด้านนู้นครับด้านเจ้าบ่าวครับด้านเจ้าบ่าวเนี่ยไหนคือปากเจ้าสาวครับไหนคือปากเจ้าสาว เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยดูเนาะ จูบเลยครับ ลองทดสอบดูสิอันไหนมันพอดีกับปากเราครับผมประกบดูสิ ชี้อีกรอบครับชี้อีกรอบมั่นใจครับมั่นใจชี้อีกรอบ
ถ้าไม่ถูกต้องเสียนะคะ
ไม่ถูกต้องเสียนะวัสนานะ เดี๋ยวให้เจ้าบ่าวลองทบทวนก่อนครับผม มีการเปลี่ยนใจครับมีการเปลี่ยนใจ ใบ้หน่อยสิครับผม ให้อีกทีครับเขาให้อีกเขาให้อีก จุงมือกับบอลใครตามันได้จ้องปักบ่ได้จ้องเปี้ยเนาะเห็นปักกันกำหนดอ่ะ เอาอีกรอบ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 
เอาแบบมั่นใจมั่นใจอันเดียว
ถ้าถูกแล้วถ้าถูกแล้วก็จะตัวเจ้าบ่าวถ้าถูกแล้วก็คือถูกครับหนู <laughs> เพราะมันทำให้เจ้าบ่าวไขว้เขวครับ โอเคครับผม โอเคครับความจริงมันทึกตั้งแต่โดนๆเนาะก็มาอำอยู่เนาะเอ๋ย
ตะบ้านตะบ้านนาทองสีเบิร์ดจากที่ฝีปาก
โอ้โห
มันก็จะลงที่น้อง
โอเคค่ะ
เรียบร้อยเอาไป ผ่านไปแล้ว3ด่าน
ด่านสุดท้าย
ด่านสุดท้าย
ด่านสุดท้ายให้เจ้าบ่าวถ่ายยังเนาะถ่ายอะไรครับผม
เป็นอย่างน้อยด่านนี่เนาะ
ให้ทดสอบลิ้นค่ะ
อุ้ย ทดสอบลิ้น นี่ทดสอบจะได้ลิ้นนะชู
กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขาวธนูถวยคงทนคอย
โอเคสุดยอด
เป็นฮีตเป็นของเป็นประเพณีซึ่งมาซึ่งต่อกันมา
ครับผม
ล้างตีนล้างเท้าเข้าเหี่ยนเข้าสารก็นี่นะเนาะ
ครับผม
ตามฮีตประเพณี
ซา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 ลูกซาซา
เอาไปเคย
ครับ